ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ปัญหาเรื่องเด็กเยาวชนก็เป็นปัญหาที่มีขึ้นน่าจะทั่วโลกนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษนะครับข่าวนี้ทางสสอนะครับศูนย์ประสานงานสื่อสร้างสุขภาพเด็กเยาวชนภาคอีสานส่งมา นายพงษ์พัฒน์นะครับพงษ์พักมงคลชัยพานิชเป็นประธานสภาเด็กของศรีสะเกษนี่บอกว่าทุกวันนี้เยาวชนก็มีปัญหาทั้งยาเสพติดค่านิยมไม่เหมาะสมการรักในวัยเรียนทะเลาะวิวาทนะครับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นำมาสู่การก่ออาชญากรรมการไม่มีสตินะครับ เรื่องเพศสัมพันธ์นำไปสู่การติดเชื้อ HIV อะไรต่างๆถนนเด็กเดินจึงเป็นคำตอบของเด็กครับที่จะทำให้เด็กเยาวชนมีพื้นที่ทำกิจกรรมคือบางทีเราก็ห้ามเด็กไปโน่นห้ามเด็กไปนี่นะฮะแต่ไม่มีที่ให้เด็กไปครับเด็กก็เลยจำเป็นจะต้องไปในที่ที่ไม่เหมาะสมนะครับอันนี้เป็นที่ที่เหมาะสมที่ทำให้เด็กนั้นได้มีโอกาสมา
อืม
ออกกำลังกายได้มีโอกาสมาแสดงกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับทั้งเรื่องสุขภาพดนตรีกีฬาศิลปะเรื่องสิทธิเรื่อง งานประดิษฐ์งานฝีมืองานจักสานนะครับเกิดความสัมพันธ์ในครอบครัวดึงเวลาจากอบายมุขนี่มาทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักอย่างที่เห็นนี่นะครับ
ครับ
ได้มีเด็กเยาวชนจากสถาบันการศึกษาต่างๆนี่มากันเยอะเลยครั้งนี้จัดเป็นเรียกว่าดำเนินการมา 5 ครั้งแล้วนะครับมีกิจกรรมรณรงค์เพื่อการป้องกันการติดเชื้อ
อืม
HIV โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับเยาวชนก็เป็นแกนหลักในการดำเนินงานด้วยเปลี่ยนความอยากรู้อยากลองเยาวชนมาทำกิจกรรมในพื้นที่สร้างสรรค์ทำให้ทำในสิ่งที่ถนัดทำในสิ่งที่ชอบแล้วก็ทำในสิ่งที่สร้างสรรค์ด้วยคิดว่าในอนาคตเด็กเยาวชนเหล่านี้จะเติบโตเป็นพลเมืองของสังคมที่มีคุณภาพต่อไปครับนี่ครับถนนเด็กเดินศรีสะเกษต้องปรบมือให้ครับ
อืม
อืม
ครับเป็นสถานที่จัดงานดี
หลังจากที่ หลังจากที่เดินเหนื่อยแล้วก็มานั่งดูการแสดงนะครับผม
นี่ฮะตัวอะไรฮะเนี่ยฮะ
น้องจุก
น้องจุกนะฮะ
อืม
อืม
ปลอดแอลกอฮอล์
ครับ
ครับ